สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะคะ ซึ่งราคาทองสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบหก สตางค์นะคะ ในส่วนของ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดแปดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ราคาทองมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ เนื่องจากนักลงทุนมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ ในส่วนทองคำโลกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดแปดจุดเก้าห้าสอง นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดสอง นะคะ ลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสซิลิสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ